สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่ครับ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องออกเดินทางทุกวันนะครับผม ทางช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม ต้นมหาลาภ ท่านผู้ชม เพิ่นเอิ้นว่าต้นมหาลาภออกดอก อันนี้อยู่หน้ากุฏิครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าได้ออกดอกถือว่าได้โชคได้ลาภท่านผู้ชมนะครับ โอ้ ครูบาก็ให้เขามาสามงวดนะครับ หลุดงวดหนึ่งให้ 57 ออก 51 งวดที่ผ่านมา ก่อนออกก็ย้ำอยู่ครับ 502 นะครับ ครูบาว่าผู้ใดมัก 50 ก็ตัดเอานะครับ อันนี้ต้นมหาลาภออกดอกนะ เพิ่นว่าถ้าออกดอกจะได้โชคได้ลาภนะครับผม เอานะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ มาหาครูบาต่องวดแล้ว มื้อนี้เดินทางมา ครูบาก็ว่าฝันคัก ฝันได้คักท่านผู้ชม โอ้ คักเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ สัญจรที่พังงาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเป็นจังใดงวดนี่นะครับ ครูบาให้มาละละ แต่ว่ามื้อนี้มานะครับ ครูบาก็เลยว่าฝันได้คัก จะคักจังใดจังไปฟังไปชมนำกันนะครับ เพื่อนะครับ ได้หยิบจับลอตเตอรี่นะครับ เพื่อได้โชคได้หมานนะครับ ครูบาเพิ่นก็ว่าต้นมหาลาภออกดอกนี่จะได้โชคเด้อเพิ่นว่านะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่านำกันนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ้าว สาธุ ว่า
ท่านผู้ชมนะครับ สาธุบุญกับเอฟซีนะครับผม เพิ่นฝากมาทำบุญนำครูบานำนะครับผม
เออ สาธุ
อ้าว สาธุนะครับท่านผู้ชม ได้เดินทางมาแล้วนะครับ ก็นำมาถวายให้ครูบานะครับ ให้โชคให้หมาน ให้รวยๆ ให้เฮงๆ อีกนะครับ เอานะครับ มาฟังนำกันนะครับ ครูบาว่าฝันได้คักนะครับผม มา มื้อนี้เดินทางมาท่านผู้ชมนะครับ ครูบาเพิ่นว่าฝันได้คักอีกเลยเด้ จังใดคือว่าฝันได้คักครับผม
ครับ ได้เป็นตัวเพิ่นแล้วเนาะ
ได้เป็นตัว
แม่น
ไอ้ที่มาหาครูบาต่องวดเนี่ย อันนั้นก็ฝัน ฝันไอ้
โอ้ย ฝัน
แปลเอา ครูบาอาจารย์มาบอก
แต่เก้าน่ะมันมีหยังเพิ่นเว้าเก้า เอาบาตรเบอร์ 9 ไป เอาบาตรเบอร์ 9 นี่ไปใส่เพิ่นว่า
ครับ
มันมีแต่เก้าตัวเดียวนะ แต่เฮาก็ตีหัวนะกับ เพิ่นเอาหัว
เอาบาตรใส่หัว
เอาบาตรใส่หัวก่อน
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เลยเอาบาตรลง เอาบาตรลง เพิ่นก็เลยเอาหัวเพิ่นน่ะมาวางไว้เฮียงบาตร
ครับ
นะ มันก็เป็นปริศนา แต่เก้ามันมีอยู่แล้ว กับบาตรก็กลมๆ มันเด้ ครับ ศูนย์ตัวนั้น มันนี่หัวเนี่ย ขออนุญาตมันเป็นหกบัด นะ ก็เลยเอา 60 กับ แต่เมื่อคืนนี่
60 กับ 90
เออ ย่านมันอันนั้น
ครับ
หัวน่ะนะ
ครับ
เอาหัวมาเฮี้ยงบาตร หัวก็เป็นหก บาตรก็เป็นศูนย์อีก
ครับ
หรืออันบาตรกับบาตรเบอร์ 9 ย่านมันเป็นจังซั่น
งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็นั่งอยู่กุฏิครูบานี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ พอดีคุยกับครูบาแล้วแล้ว จะกลับแล้วละ
แม่น
ใบโพธิ์ปลิวลงมา โอ้ นะครับ
วัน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 ลงมาตกต่อหน้าแล้ว
บ่าวเฒ่าได้หยิบขึ้นมาเบิ่งท่านผู้ชม โอ้ เสียดาย พอดีถ่ายคลิปแล้วแล้ว ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งนำ
แม่น
ก็คิดว่าคุยกับครูบา โอ้ เสียดายนะครูบา
ถ่ายคลิปแล้วแล้วจังไปนั่งหั่น ไปนั่งกับใบโพธิ์ก็บินตกต่อหน้า
เออ เห็นคัก เห็นคักท่านผู้ชมนะ 550 บ่าวเฒ่าได้ว่า อุ้ย เพิ่นขึ้นมาย้ำคักแท้
ยังว่า โอ้ มาคักแท้เถอะ
เอานะครับ มาฟังนำกัน ครูบาฝันไว้จังได คือว่าฝันได้เป็นตัว
ฝันนั่น มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมคือเสาเนี่ย
ครับ
เพิ่นบอกให้จ้องเบิ่งเด้อ
ครับ
จ้องมันก็เป็นลายๆ เป็นลายๆ เป็นลายๆ คือโทรทัศน์เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
เสาเป็นเสาไม้เก่าโบราณ
ครับ
มันมีภาพอยู่หั่น เบิ่งเอาเด้อ เพิ่นว่า เบิ่งก็บ่มีหยัง
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งไปโดนๆ มันยังสิเห็นว่าซั่น
ครับ
ก็เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งไปเบิ่งมา มันหมุน มันเป็นภาพขึ้น แต่เสาน่ะมันมันเด้ คือเสาตกน้ำมันเนี่ย มันเป็นมัน มันก็มีภาพอยู่ในหั่นน่ะ คือจั่งเขามีจอหยังมาส่องกับ แต่มันหาเป็นลายตรงจั่งซี้
ครับ
ภาพมันก็ลืดๆๆๆๆ โอ้ มันคือบ่มีหยัง นี่เบิ่งดีๆ จังหน่อย เบิ่งไปเรื่อยๆ เพิ่นว่า เบิ่งไปเรื่อยแล้วหยุดจึกโลด เลข 09 เอ็ดเพอเวอร์อยู่
ที่ครูบาให้ 690
แม่น
90 60
แม่น
บัดนี้เป็นเอา 09
เออ วงกลมเลย 09
วงกลม 09 เลยเอาครูบา
แม่น เขียนโลด
ให้ผมเขียนบ่
เขียนโลด หมาคือเก่า
แล้วคือว่าฝันเห็นผู้ใดครูบา ฝันเห็นไผ
ฮะ บ่ฝันเห็นไผแล้ว <laughs> ก็ฝันเห็นเสาหั่นล่ะ เพิ่นบอกมา
ครับ
จักผู้ใด บ่เห็นโต
09
แม่น
90 09
วงกลมเลย 09 เพราะว่ามันเป็นโตแล้วเด้
เห็นเป็นตัวเลย ชัดๆ เลยบ่ค่ะ
ชัดๆ อันนั้น 90 เฮาแปลเอา
ค่ะ
มันเบอร์
ครับ
9 ซื่อๆ เฮาก็เอา 9 เป็นหลัก 10 จั่งใดมันก็เข้าตัวเก่ามันคือเก่าแม่นบ่
ครับ
แต่อันนี้เฮาได้เป็นตัว เฮาบ่ต้องแปล สงสัยเพิ่นสิมาซ้ำเนาะ
ครับ
ว่าเฮาแปลบ่ถูก แล้วก็ฝันตอนนี้น่ะได้ตี 2 นี่
ครับ
ตี 2 คือตี 2 แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาทำวัตรเลย
ครับผม
ทำวัตรแล้วกลับไปนอนต่อ
ครับ
ทำวัตรตี 2 แล้วกลับไปนอนต่อ ก็มาฝันเห็นบ่าวเฒ่า ฝันเห็นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูมานั่งเฮ็ดคลิปอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เฮ็ดคลิปอยู่นี่กำลังคุยกันเรื่อง แต่เห็น แต่เลี้ยวไปเนี่ยเห็นในใบอันนี้เห็นเลข 90 พาวเวอร์อยู่ วันนี้แม่ออกสองคนมาย่างหมุนป่าคากคากคากมา
ย่างหมุนป่า ย่างบูป่ามาเลยสิครับ
แม่น บ่าวเฒ่าก็เลยบอกว่า เอ้า แม่ญิงมาทางใดล่ะครูบา ว่าซั่น ครูบาก็เลยว่า โอ้ย อย่าฟ้าวมา กำลังถ่ายคลิปอยู่ ครูบาว่า แม่ญิงสองคนหมุนป่า นี่ ครับ หมุนมานี่ กวัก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  ใบตองดังคาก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 
บ่แม่นเลขเกอยู่นำบ่าวเฒ่าอีกบ่ครับงวดนี้
จักแล้ว ข้อยก็เหลียวเห็น เห็นเลขตัวนี้ล่ะสิ
ครับ
เห็น 90
90
อยู่ในกระดาษอันนี้
ในกระดาษที่บ่าวเฒ่าจะเขียนนี่เห็นบ่ครับผม
แม่น
เห็นเลข 90
เห็นเลข 90
ครับ
ตัวเดียว แต่เฮาสิเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ มื้อนี้เขามาอีหลี
แต่ว่าที่ฝันได้ก่อนตี 2 นี่ฝันเห็นคักได้เลข 09 นี่
แม่น มันอยู่ในเสาตกน้ำมันน่ะ
ครับ ฝันเห็นอยู่ในเสา
แม่น เสาตกน้ำมัน
ฝันเห็นอยู่ในเสาตกน้ำมัน เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ งวดที่แล้วก่อนออกครูบาย้ำให้ 502 แต่เอาครูบาไปเน้น 02 กับ 30
ว่าสิเขียนอยู่ อัน 50 น่ะ
ครับ
ย่านมันหลายโต บ่อยากให้หลาย
อ้าว ถ้าหยิบลอตเตอรี่ให้หยิบตัวใดครูบา
09
09 เลยบ่ครับ
แม่น โอ้ เห็นเป็นตัวเด้
เห็นเป็นตัวเลย
แม่น
เอาให้หมดเลยบ่ครับ 09 นี่
ไม่ เอาเท่าใดก็เอา
สาธุ จะหยิบ
จงไว้ให้บ่าวเฒ่าหน่อยเด้
เอาบ่าวเฒ่าไปสั่งเจ้เพิ่นไว้ลอตเตอรี่ไอ้ 95 กับ 89 เด้ครับผม
09 บ่เอา
09 บ่ได้สั่งเลย
บ่ได้สั่ง
เพราะว่าเทิงรอฝันนำนะครับผม มื้ออื่นก็วันพระ วันพระ
09 บ่ทันได้สั่ง สั่งมาสิเอาเอง
โอ้
โอ้ เอามาเลยแม่นบ่ค่ะ
ครูบาว่า 09 เอาแต่ 09 90 บ่เอาบ่ครับ
โอ้ เพราะว่า โอ้ย เห็นคักเนาะ เสาตกน้ำมันเหลื่อม ครับ ภาพเลย มันเพิ่นมีแสงคือจั่งเขายิงจอมอนิเตอร์อย่างนั้น เป็นภาพ อัน คือจั่งอัน มันลายๆ อะ
ครับ
เบิ่ง เบิ่งจั่งใดก็บ่มีหยัง อัน เบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ ยังทันได้มาว่าซั่น
ครับ
เบิ่งอยู่หั่นแหละ เบิ่ง เบิ่งไป ภาพหยุดจึกโลด ภาพมันหมุนแล้วมันก็เลยหยุด หยุดจึกเลยเด้ บ่แม่นแบบว่าคอยหยุดได้ หยุดจึก หยุดไปแล้ว เลข 09 อยู่ต่อหน้า ว่า ดีแล้ว เลขมันบ่ไปไส
เลขบ่ไปไส
แม่น
09 หยุดจึกท่านผู้ชม เอาครูบาว่า เอาลอตเตอรี่ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ สามตัวยังเป็นตัวเก่าอยู่บ่ครับ
บ่จักอันนี้ นี่เขาแปลซื่อๆ
แต่ว่าคันมักคักนี่คือ 09 ตัวนี้เลย
เพราะว่ามันเป็นตัวนี้ แม่น
เอาท่านผู้ชม ครูบาว่าฝันได้คักท่านผู้ชม จังว่าเอาลงย้ำให้เอฟซีเพิ่นโลด ผู้เพิ่นหาเพิ่นอยากหาลอตเตอรี่ให้หาไว้ 09 นี่ ให้เน้นไปที่ 09 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าที่ครูบาให้ต่องวดคือ 90 กับ 60 ฝันว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเอาบาตรใส่หัว บาตรหัวหลุดมานำบาตร
แล้วก็เอาหัวตั้งลง
ครับ
เอาหัววางลง แล้วก็มาเอาบาตรเฮียง
ครับ
ก็เลยหัวนี่เป็น 6 นี่
ครับ
อันบาตรน่ะเบอร์ 9 เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเว้า 9 อยู่แล้วเด้เอาบาตรเบอร์
ครับ
9 นี่ไปใส่ เหลื่อมงามงาม บาตร
ครับผม
จนอยากได้ในฝัน งามแท้บาตร
ครับ
นี่ บาตรก็เป็น 9 มันก็กลมๆกับ 0 แต่ 9 ครับ เพิ่นว่าบาตรเบอร์ 9 นี่
ครับ
นี่ก็เลยเป็นที่มาของหัวบาตร บาตร
ครับ
บาตรเบอร์ 9 แต่มักตัวนี้ บาตรเบอร์ 9 บาตรเบอร์ 9 นี่ 9 กับ 9 นี่แล้วผู้เฒ่าอีกเด้
ครับ
ผู้เฒ่า อายุเพิ่นน่ะ 80 กว่าปีเด้ 89 ปีเด้ เฒ่า เฒ่าคักล่ะ นี่เมื่อคืนนี่คัก
คักเลยบ่ครับผม
แม่น เห็นเป็นตัวหยุดจึก
เห็นเป็นตัวอยู่เสาตกน้ำมัน
แม่น
หยุด หยุดจึกเลย
หยุดจึกตัวหนาเลย
โอ้
เห็นคักแท้
เห็นคัก เอาสา
โอ้ เห็นคักอีหลี ชัดเจ้า
ครับผม
คม
คม
ใบปานใบมีดโกนพุ่นละ เอาเลย
ครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวเดียวนี่แม่นบ่ครับผม
เอา บ่ฮู้เด้ว่ามันเป็นบนเป็นล่าง
09 ก็อย่าลืม 60 นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ มี 90 09 กับ 60 06 เท่านั้น แต่ว่าครูบาเน้นคักๆ คือ 09 เอาเลยครูบาว่า
โอ้ ก็กันไว้แน่
กันไว้บ่ครับ
เห็นบ่ 5 5 7 7 ก็เป็น 1 ซ้ำ 2 2 ก็เป็น 5 ซ้ำ
ครับ
ดีแต่คนมาเปลี่ยนทีหลัง
อ้าว นะครับท่านผู้ชม ฝันคัก ครูบาว่า
อยู่แล้ว มันหยุดจึกเนาะ
อยู่แล้วว่าซั่น
ที่แรกน่ะหมุนลุยๆๆๆอยู่
เอานะครับ ถ้ามักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ บ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับ
บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ
บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ เพื่อได้โชคได้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ กราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ